สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ 6 ของปีโหราศาสตร์และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาดเป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตนความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศีดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็วช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุดและความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่งวิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยนแต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่าน ในคลิปนี้อาจารย์ก็มาในหัวข้อนะครับ เจ้ากรรมนายเวรจะเปิดทางให้ท่านรวยถ้าท่านทำสิ่งนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าจากลูกศิษย์ลูกหาหลายๆท่านนะครับที่ได้ทำที่ได้ปฏิบัติแล้วเกิดผลเป็นจริง มันเป็นสิ่งที่ดีอาจารย์ก็อยากเอามาแนะนำให้นะครับชาวแฟน เพจชาว FC ทั้งหลายนะครับได้ไป ลองปฏิบัติกันนะครับ ท่านรู้สึกบ้างไหมว่าทำอะไรติดๆขัดๆนะครับมันเหมือนจะสำเร็จแต่ก็ยังไม่สำเร็จ เหมือนจะมีเงินเหมือนจะได้เงินมาแต่ก็ยังไม่ได้เงิน อันนี้เขาเรียกว่ากรรมเก่าหรือเจ้ากรรมนายเวรกำลังตามเอาคืนอยู่นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับอาจารย์ก็มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ เกี่ยวกับการทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ซึ่งเป็นการทำแล้วแบบจะได้อานิสงส์ที่แรงมากจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทันทีนะครับ ก็คือ ให้ทุกท่านนะครับ สวดมนต์นะครับสวดมนต์ติดต่อกัน9วันนะครับ ทำอาราธนาศีลห้าสวดพระคาถาชินบัญชรนะครับและก็พระคาถาพาหุง ในระหว่างที่สวดนี่นะครับถ้าทำ ในช่วงระหว่างเที่ยงคืนขึ้นไปเนี่ยทำได้แบบนี้จะดีมากนะครับ ต้องมีจุดเทียน1เล่มนะครับและกรวดน้ำทุกๆครั้ง หลังจากกรวดน้ำเนี่ยเอาน้ำไปเทใส่ต้นไม้นะครับแล้วอุทิศบุญนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงเลยนะครับย้ำว่าอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยตรงเลยก่อนจะทำเนี่ยให้ตั้งจิตแล้วเรียกว่าบุญกุศลที่ข้าพเจ้าจะกระทำนี้หรือตั้งใจจะกระทำนี้คือข้าพเจ้าตั้งใจกระทำให้กับท่านเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยโดยตรงเลยไม่แบ่งให้ใครให้ท่านมารับ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรมารับนะครับในขณะที่ท่านกล่าวคำนี้ท่านจะรู้สึกว่า เหมือนขนแบบชูชันขึ้นมานี่ถือว่ามารับแล้วนะครับแต่หัวใจของการทำแก้เคล็ดตรงนี้ก็คือเราต้องมีความตั้งใจจริงทำให้ได้ติดต่อกัน9วันและที่สำคัญต้องจุดเทียนด้วยนะครับเพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยต้องการแสงสว่างต้องจุดเทียนนำนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเคล็ดลับดีๆนะครับเอาแล้วกัลยาณมิตรนะครับทั้งหลายถ้าใครได้ฟังคลิปนี้แล้วลองไปทำดู ถ้าเกิดผลยังไงเนี่ยนะครับช่วยมาคอมเมนต์ ว่าทำแล้วรู้สึกดีเกิดผลดีจริงๆนะครับมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นทันตาเลยนะครับ ถ้าทำเสร็จนะครับในทุกๆวันนี้ก็ให้กล่าวตามนี้นะครับ สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา พะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลังอรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา พะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลังอรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา พะลัปปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พลังอรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิสัพพโส อะหัง สุขิโต โหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิปราศจากเวร อัพยา ปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายและความเบียดเบียนทั้งปวงอนิโขโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขีอัตานังปริหารามิมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชนาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิขาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาตาปิตุนังโหนตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหนตุสุขิตาโหนตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัสนายาจริยาคุณังโหนตุสุขิตาโหนตุครุปัสยา จริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวาตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหนตุสุขิตาโหนตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเถิด แล้วให้ทำสมาธิสัก 5 นาทีนะครับ ตั้งจิตอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ถ้าทำแล้วรับรองว่าเกิดผลดีแน่นอนนะครับ ลองดูนะครับ ลองทำไม่เสียหายไม่ต้องใช้เงินสักกระบาทเลยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งดีๆที่อาจารย์เอามาฝากมาแนะนำในช่วงโควิดนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะลองเอาไปทำและเกิดผลดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ